ละร้อยเจ็ดสิบบาทหนึ่งลูกนี่โลกว่า จะมาอยู่บ้านเดียวกันแล้ว ต่อไปขอเสียงรมณีหน่อยเร็ว ย้ายหกคุณไม่ย้ายหกย้ายหก มันตกต่ำๆถ้าหารเท่ากันคือคนละสามถ้วย อย่าเพิ่งกินนะคะสองคนนี้สองคนนี้ซับเรียนมั่วตัวร้อยอยู่ยังร้อยอยู่ แฟนคลับบางวันขอเสียงหน่อยแล้ว เอาแล้ว เร็ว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  เร็วเร็วเอาดูนี่เร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ยดิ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 โอ้ยดิโอ้ยดิโอ้ย คุณพี่ โอ้ยร้อย ไอ้หมดแล้วยกมือหมดแล้วยกมือหมดเร็วเร็วโอ้ยอีหัวอีหัว กินแล้ว เร็วอีกสี่ถ้วยไอ้อีหัว ลุยลุยเอาอะไรลุยเอาอะไรลุย ลุยลุย ลุยเร็ว เร็ว เร็วเร็วยังเลยยังเลย แกเหนื่อยมาจากไหนอะเร็วเร็วสี่นาที เร็ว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  เร็ว หมดหรือยัง นะในวันนี้ค่ะ ถ้าได้รางวัลไปแล้วเงินรางวัล สี่ร้อยห้าสิบ ไม่ทราบว่าจะเอาไปทำอะไรคะ เอาไปใช้ครับเอาไปใช้ เอาไปใช้นะคะคุณแม่คุณแม่กินกี่ถ้วยคะ โอ้ยไอ้น้อยอะแม่ กินเดียวเลยถึงเช่นตื่นเลยตอน ตอนกินกี่ถ้วยสามหรือว่าสี่หรือว่าสอง สามถ้วย บอกให้ฟังที่ว่ารสชาติเหนียวเรียนของเราเคยอบจเตรียมมานั้นเป็นเพื่อรสชาติ ว่านมัน เรากินแค่สอง พูดสิ ดิฉันสัมภาษณ์คุณคุณโนะ
จุกครับจุก มันจุกครับ
อ๋อจกอยู่ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเมย์ค่ะ
คุณแม่ คุณแม่เมย์คุณแม่เมย์รู้สึกว่าอาหารของเรารสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเวลาพูดมองตาหนูไม่ได้ทำปากเคือนอกอยู่แบบนั้นนะคะ หลังจากวันนี้ไปจะกินข้าวเหนียวทุเรียนอีกไหมคะ
ไม่กินค่ะ
เชิญนะคะ